สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ <coughs> วันนี้นั่งฟอร์ดมาโคราช โอ้โห สบายแบบ นิ่มมากครับ แต่ว่ายังไม่เคยลองนั่งข้างหลังนะครับ รถก็จะลุกๆ ข้างหลังนี้ผมเวลาผมนั่งฟอร์ดไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับ เมารถครับ ฟอร์ดนะเฉพาะฟอร์ดข้างหลังอะ แต่นี่ยังไม่เคยนั่งข้างหลัง ข้างหลังอะใครเป็นเหมือนผมบ้าง เวลานั่งข้างหลังปุ๊บเมารถเลย <laughs> แปลกมากเลย ชอบแต่ว่าเนี่ยมันเป็นไหนเนี่ยมันเป็นแบบ ใยผ้าสีดำเนี่ย ปกติรถมันจะรถแบบ พวกแบบ ดีแม็กอะไรอย่างงี้จะเป็นสีขาวเนาะครับ สีขาวสีเทาอะไรเงี้ย แต่นี่สีดำครับ โอ้ คือ เข้านะเข้า มันเข้ากับพวกหนังอะไรเงี้ย นี่ อันนี้จะเป็น หนังแบบ พลาสติกหุ้มหนังนะครับ เนี่ยมันไม่ได้นุ่มเลยอ่ะ นี่เป็นพลาสติก นี่ก็น่าจะเป็นพวก บอกอะไรเงี้ย น่าจะใส่ option ได้เพิ่มนะครับ ตัวนี้ สมมุติ เรามี option เพิ่มมันน่าจะเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ ประตูก็นี่ครับที่เปิด เหมือนฟอร์ดจันชายหรือเปล่าใช่ไหมฟอร์ดจันชายเปิดอย่างนี้แหละ เปิดตรงนี้ นี่จะเป็น เปิดฝากระโปรงนะครับนี่ <laughs> ดูอันนี้ที่ใส่แก้วน้ำครับ ก็โอเคอยู่นะ ผมว่าหรูมากเลย หน้าจอใหญ่มาก ประมาณ10 นิ้วมั้งนี่ เนี่ย ถ้าวัดจากอันนี้มา10 นิ้วหรือเปล่า ถึงไหม9 นิ้วมั้ง ชอบแต่ว่าเนี่ย อันเนี้ยมันสีดำนะ มันเจ๋วดี นี่ก็มีกระจกครับ โอ้ เกียร์ก็ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ อันนี้จะเป็นเกียร์ต่ำไว้ขึ้นเขามั้งนี่ manual อ่ะ มันจะกดตรงนี้ได้ กดตัวนี้ ระบบแอร์ก็สัมผัสก็ได้ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าสัมผัสแหละสะดวกกว่านะครับ นี่ เลื่อนได้ครับ แจ๋วเลย นี่ผมขับแล้วนะครับ ขับอยู่ที่บ่อดินก็โอเคนะ พวงมาลัยมันขับสบายดีนะครับ ก็คือ จบอยู่นะ ไฟนี้เปิดไงเนี่ยอ๋อเฮ้ยกดแล้วอย่างงี้มันเปิดเลย <laughs> เท่มาก โอ้ที่เสียบชาร์จมันอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็ว่าอยู่ ว่าจะชาร์จแบตโทรศัพท์หาที่เสียบชาร์จไม่เจอ อันนี้เบรกมือครับนี่ก็ ขับ 4ขับอะไรขับ4แบบ ทาง <laughs> ลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ปรับโหมดก็จะปรับได้ครับ มีช่องเก็บของ ปกติพวกรถอีกรุ่นหนึ่งมันจะมีพวก USB อะไรอยู่ในนี้นะครับแต่นี้ไม่มี เนี่ยใครไม่รู้ว่าเป็นช่องเก็บของก็ไม่รู้นะครับเนี่ยผมก็เอ้าอันนี้มันเหมือนจะกดได้กดดูปุ๊บเอา ช่องเก็บของครับ แอร์ก็เย็นครับโอเคเลย เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูข้างนอกกันนะครับ ภายนอกก็ เหมือนรถเมกา <laughs> สวัสดีครับพี่
พี่นนท์
สวัสดีครับพี่
ถ่ายเก็บไว้เยอะๆคลิปอ่ะ
สวัสดีครับพี่
ผมติ๊กเกอร์นะพี่
สติ๊กเกอร์ ขอบคุณครับ
ขอกาแฟด้วย ไปขอติ๊กเกอร์ด้วยใบนึง
สติ๊กเกอร์ โอ้ มีทุกรถเลยครับรถพ่วงรถกระบะ รถดัม รถเกษตรโอ้โห มี ทุกรถเลยครับแหม มีแต่รถหล่อๆด้วยนะ อยู่ที่ วัดบ้านพระครับ โอ้ มีแต่สายโหด รถเยอะมากครับประมาณ 40 กว่าคัน เดิมๆก็มาได้ไม่จำเป็นต้องรถแต่งครับ อยู่ที่ใจ โอ้ โอ้ ล็อกใหญ่ โอ้ อันนี้ล็อกฝุ่นใหญ่เลย แจ๋วแจ๋ว กะนุยทมทม รอดูตอนเทครับ เททราย จะโหดสักแค่ไหน